ยาแก้แพ้กินแล้วจะง่วงไหมนะคะ บางคนเนี่ยรู้สึกว่าแพ้ต้องกินยาแก้แพ้ แต่พรุ่งนี้ต้องตื่นไปทำงาน ไม่รู้กินยาแก้แพ้แล้วจะทำงานไหวหรือเปล่าจะง่วงหรือเปล่า วันนี้คุณหมอมีข้อแนะนำมาค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงอัญชลีเสนวงศ์นะคะ หมอแซนค่ะ เป็นคุณหมอด้านภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยากุมารเวชศาสตร์ที่โรงพยาบาล BNH ค่ะ ยาแก้แพ้มีกี่แบบนะคะ แบ่งหลักๆเป็น 2 แบบด้วยกันนะคะ ก็คือแบบที่เป็นรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะคะ รุ่นเก่าเนี่ยได้แก่พวกคลอเฟนิลามีน ไดเฟนิลามีนนะคะ รุ่นใหม่เนี่ยได้แก่พวกลอราตาดีน เดสลอราตาดีน ลีโวเซทริซีน เฟกโซเฟนาดีน เป็นต้นค่ะ ในรุ่นเก่าเนี่ยที่เราเข้าใจกันกินแล้วทำให้ง่วงเนี่ยจริงๆไม่แนะนำเลยนะคะ นอกจากจะง่วงแล้วยังมีผลข้างเคียงอื่นๆด้วยนะคะ เช่นผลข้างเคียงต่อกระเพาะปัสสาวะ ผลข้างเคียงต่อการเต้นผิดจังหวะของหัวใจ และผลที่ทำให้ง่วงเนี่ยก็ทำให้เราหลับไม่สนิทนะคะ ไม่สดชื่น คนที่มีอาการภูมิแพ้นะคะ คุณหมอแนะนำให้ใช้ยาแก้แพ้รุ่นใหม่ที่ไม่ง่วงค่ะ ยาแก้แพ้ออกฤทธิ์นานแค่ไหนนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยยาแก้แพ้ชนิดที่ไม่ง่วงเนี่ยก็จะออกฤทธิ์ประมาณ 15-24 ชั่วโมงนะคะ เราสามารถจะรับประทานประมาณ 1 เม็ดต่อวันได้เลยค่ะ ก็จะออกฤทธิ์ควบคุมทั้งวันได้ค่ะ ข้อควรระวังของการใช้ยาแก้แพ้ขณะทำงานนะคะ ข้อควรระวังอันดับแรกเลยก็คือการง่วงซึมค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินยาแก้แพ้รุ่นเก่าๆเนี่ยทำให้ง่วงไม่สดชื่นในการทำงานนะคะ หรือบางทีอาจจะมีคอแห้งตาแห้งกระแอมบ่อยๆ ระหว่างที่ประชุมก็ได้ค่ะ ดังนั้นเนี่ยก่อนไปทำงานนะคะ คุณหมอแนะนำให้เลือกยาแก้แพ้รุ่นใหม่ที่ไม่ง่วงค่ะ คนที่มีโรคประจำตัวทานยาแก้แพ้ได้ไหมนะคะ บางคนก็จะกังวลนะว่าการกินยาแก้แพ้จะไปสะสมตับไตหรือเปล่านะคะ โดยทั่วไปแล้วคนที่เป็นโรคตับโรคไตสามารถใช้ยาแก้แพ้ได้ค่ะ จะมีกรณีเดียวในการทำงานของโรคตับหรือไตที่บกพร่องลงแล้วเนี่ยอาจจะมีการปรับยาลดลงในบางยาเท่านั้นค่ะ เช่นลอราตาดีน เดสลอราตาดีนในโรคตับ หรือเซทริซีนหรือลีโวเซทริซีนในโรคไตค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วหากมีโรคประจำตัวที่ไม่รุนแรงนะคะ ไม่มียาตัวอื่นใช้ร่วมด้วยเนี่ยก็สามารถรับประทานยาแก้แพ้ได้ปกติค่ะ เด็กและคนท้องสามารถรับประทานยาแก้แพ้ได้ไหม รับประทานได้ค่ะ แต่อาจจะต้องมีการเลือกที่เป็นพิเศษบางกลุ่มนะคะ เช่นในเด็กเนี่ยถ้าอายุตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไปก็สามารถจะรับประทานพวกเฟกโซเฟนาดีนนะคะ เดสโลราตาดีนหรือเซทริซีนได้ ถ้า 2 ขวบขึ้นไปก็รับประทานลอราตาดีนได้ค่ะ ส่วนในกลุ่มคนท้องคนตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องเลือกที่เป็น Category B นะคะ หรือว่าปลอดภัยสำหรับคนท้องนะคะ ได้แก่ CPM นะคะ ลอราตาดีน เซทริซีน เป็นต้นค่ะ ยาแก้แพ้ควรรับประทานกี่วันซื้อรับประทานเองได้ไหมนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยยาแก้แพ้เราก็แนะนำรับประทานจนกว่าที่จะอาการจะดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นภูมิแพ้จมูกเนี่ยประมาณ 1-2 สัปดาห์นะคะ แต่ในบางโรคเช่นลมพิษเรื้อรังเนี่ยอาจจะรับประทานเป็นเดือนได้ค่ะ โดยควรจะแนะนำนะคะเป็นยาแก้แพ้รุ่นใหม่ๆที่ไม่ง่วงค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยยาแก้แพ้นะคะ คุณหมอแบ่งง่ายๆเป็น 2 รุ่นนะคะ รุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะ ในปัจจุบันคำแนะนำเราให้ใช้ยาแก้แพ้รุ่นใหม่ที่ไม่ง่วงนะคะ โดยเฉพาะเวลาก่อนเราไปทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ และที่สำคัญเนี่ยในเด็กหรือว่าคนท้องหรือคนที่มีโรคประจำตัวก็อาจจะต้องเลือกให้เป็นพิเศษแล้วก็ปรึกษาคุณหมอได้ค่ะ ภูมิแพ้ดูแลได้นะคะ ติดตามความรู้ดีๆได้ที่ชีวิตดีๆ with Expert ค่ะ